สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Oceanshishi วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันเหมือนเดิมนะทุกคนคือไม่มีเกมอื่นจะเล่นหรอก ก็วันนี้นะทุกคนเราจะมาซื้อเอลสูนั่นเองเพราะว่าเก็บตังมาตั้งหลายชาติ แล้วก็เห็นเขาจะมีเอลสู skin ใหม่ด้วยนะแจกฟรีทุกคนด้วยก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะได้กันแล้ว
เดี๋ยวจะคอยคุ้มกันจากระยะไกลให้
ก็ skin เนี่ย เห็นถ้าจำไม่ผิดมีท่าเต้นมีอ่าป้ายประกาศเวลาฆ่าคนใช่ป่ะแล้วก็แบบ skin สวยมาก วันนี้เราก็จะมารีวิวในโหมด สอง วี สอง นะทุกคน น่าจะเป็นโหมดใหม่แหละ เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ ก็สามารถเลือกเพื่อนได้แบบเยอะมาก แล้วก็ถ้าช่วงตอนปิดเทอมอ่ะ จะมีอ่าคนเล่นเยอะแบบเยอะมาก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 เลยนะ ตอนนี้มันก็เริ่มเปิดเทอมกันแล้ว คนก็อาจจะเล่นน้อยลงอะไรประมาณนี้ทุกคนบ้าเดี๋ยวเรากดไปให้ดูกันเลย คือที่มันหมุนๆนี่คือเน็ตอาจจะกากนะทุกคน เพราะว่าเน็ตจะหมดแล้ว ก็สวยนะทุกคนแบบว่า อ่า ไอตัวพื้นหลังนะทุกคน อันนี้สมมุติเวลาเราเลือกใช่ไหม เราไม่ชอบตัวนี้เราสามารถกดยกเลิกได้ ก็คือเหมือนในโหมด ห้า วี ห้า เลย
ได้รับเป้าหมายแล้วพร้อมออกปฏิบัติการ
แต่ว่าถ้าเป็น สามวี สามกับหนึ่งวีหนึ่ง เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้ใช่ไหม แต่โหมด สอง วี สอง อะทำได้ แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกตัวเลย แต่ก็จะมี buff บ้าง แล้วก็จะมี อ่า ลดอะไรต่างๆ ลงมาบ้างนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันจะไม่ให้โกงมากเกินไปนะทุกคน ก็บอกนะทุกคนว่า map เนี่ย
ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่เอา
ทำออกมาค่อนข้างดูดี เลยนะทุกคน
I have a pen pal I've never met
อยากได้ skin นี้แต่ตอนนี้ราคามันเด้งไปเก้าร้อยสิบปองแล้วไม่มีตังค์แล้ว
เย็น
ตรงนี้ก็สามารถกดได้ก็จะเจอเพื่อนคู่ใจแล้วก็อีกคนกดก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ก็ตอนนี้เราก็เจอกับอีชาแล้วก็แวนนะทุกคนคือบอกเลยนะว่า มีตึงอะตานี้ ก็พอดูรวมๆแล้ว feeling ก็คล้ายๆกับโหมด ห้าห้า นะทุกคน แต่ขนาดของ map อาจจะประมาณใหญ่กว่า หนึ่ง วี หนึ่ง นิดนึงนะ ถ้าดูจากความรู้สึก แล้วก็ตรงนั้นก็มี God Dark แต่ว่าเลือดประมาณ Dark แปดนาทีนะทุกคน มันนับเป็น God Dark ไหม อาจจะนับแหละ ถ้าไม่นับเรื่องเลือดนะ แล้วก็มีแม่น้ำทุกคน detail คล้ายๆกับ ห้า วี ห้า หรือ สาม วี สาม เลยแต่ถ้าเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง จะไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือตอนนี้นะแบบว่ารู้สึกรำคาญอีชามากๆเพราะว่าตัวมันแบบน่ารำคาญอะชอบปล่อยอีเฟอร์บอลมาแบบจะมาดูดิ
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่ง
น่ารำคาญไหมทุกคน เออ แล้วเราก็เพิ่งเห็นว่ามันมีนกเหมือนเลนมังกรอะอะไรนะ อีเลน carry นั่นแหละ เออ มันมีนกด้วยก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจในการทำอ่า map เลยนะทุกคน รู้สึกดี ก็ที่เห็นว่ามีแบบแดงแบบฟ้าใต้ตีนนะ เพราะว่าไม่รู้ ก็เราต้องเดินใกล้ๆกันอะถ้าเราเดินใกล้ๆกันใช่ไหม ก็จะมี buff ฟ้า buff แดง ถ้าเดินห่างกันก็จะหายไปนะ buff แดง เออ นั่นแหละ ถ้าเดินห่างกันมากๆไม่มีอีสายนั่นก็คือจะเหลือแต่ buff ฟ้า เออ นั่นแหละ พูดผิดพูดถูก ก็คือบอกเลยนะทุกคนกอล่าตาเนี่ยเล่นดีมาก แล้วเราก็ไม่อยากจะอวยตัวเองว่าตัวเองเล่นดี ก็คือเล่นกลางแหละโยนโยนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมคนนี้ที่สุดเลยนะทุกคน ก็ ถามว่าตอนนี้ใช่ไหมมันมีประเด็นไอ้เรื่อง Mobile Legends แล้วก็ไอ้เรื่อง อาร์ วี ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันตามข่าวไม่ทันหรอก ก็คือเหมือนคนแก่เล่นโซเชียลนั่นแหละ ก็เลย
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนด
อ่าไม่รู้ ก็ถามว่าทำไมไม่ไปเล่น Mobile Legends ใช่ไหมก็เคยเล่นอะแต่ก่อนทุกคนคิดว่า Mobile Legends อะคือ อี แอล วี เว้ยเพราะว่าแบบว่ามันคล้ายๆกันแต่ตอนหลังก็คือเพิ่งรู้ว่ามันคนละเกมนั่นแหละก็คือโง่ตั้งนาน แต่ก็อย่าไปซีเรียสทุกคนก็แค่เกมเนาะเราแบบเล่นแค่แบบเอาสนุกนะ ก็เกมพวกเนี้ยทุกคนจะบอกเลยนะว่าอย่าไปเอาเครียดอะไรมาก แต่ก็คือวันนี้จะบอกเลยนะ วันเนี้ยคืออยากจะให้มันไปถึงคอนสักทีเฮ้ยไม่เอาถึงคอนดิเอาแค่ Commander ก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยไปดู top เซิร์ฟจะเรียกว่า top เซิร์ฟได้ไหมผู้เล่น ROV นะทุกคนตอนนี้เขาไปกันร้อยดาวแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ Diamond สองเลยก็ไม่รู้เป็นอะไร บางตาเจอเพื่อนร่วมทีมดีก็ชนะ บางตาเดี๋ยวบางตาเจอโยนก็แพ้ก็แบบ เออรู้สึกรำคาญนิดนึงอ่ะ คือแบบว่าถ้าคุณพี่จะโยนคุณพี่ก็ไปเล่นในห้าห้าไป แต่รู้สึกดีนะ เหมือนว่าตั้งแต่เล่นโหมดนี้มาประมาณหนึ่งครั้งทั่วนะทุกคนไม่เจอคนโยนเลย
ทำต่างหากที่ตัดสินโชคชะตา
รู้สึกภูมิใจกับเกม ก็ขี้เกียจบ่นแล้วก็คือมาเล่นเกมต่อ ตอนนี้ก็คือว่าอีชาเนี่ยก็คือเล็งกับเวล่าเลยเพราะว่าถ้ามาเล็งเราก็รู้ว่าเราอาจจะสวนมันตายได้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ตายทุกคนแวนเกือบฆ่าเรา พอเพื่อนร่วมทีมตายอ่ะเออเพิ่งสังเกตจริงๆนะ คือเราจะตัวใหญ่เป็นแบบ size big เวอร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอเพื่อนเกิดมาเราก็จะตัวเล็กลงแบบเหลืออยู่ size mini ใช่ไหม ก็รู้สึกดีมากคือกอวล่าเขาแบบเล่นดีนะทุกคน ก็รู้สึกว่าไฮโน่เราเล่นอ่ะ ไม่แรงเล่นไงก็ไม่แรงคือแบบว่าตัวมันก็เบาๆงั้นๆน่ะ แต่ชอบตรงที่ว่ามันสามารถย้อนป้อมได้ แต่ก็ไม่เคยย้อนแต่เล่นมาเนี่ยไม่รู้กี่ไม่ถึงร้อยตาด้วย ไม่เคยย้อนป้อมเลยแล้วก็อยากจะเก็บคิกซี่เม็ดส้มนะทุกคนก็ไม่ได้เก็บอะก็ช่างแม่งอะก็คือแบบว่า คือคิกซี่นะทุกคนบางตา ถ้าเราเจอเพื่อนร่วมทีมดีเหมือนที่บอกไปใช่ไหมมันก็เล่นได้ ถ้าเจอแย่ๆจริงๆก็คือแบบว่าโอ้โหสภาพไม่ต้องเดินกันเลยก็คือแบบว่ารอป้อมแตกเดียว ก็คือตอนเนี้ย
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่ง
เห็นไหมทุกคนมันคล้ายๆแบบทรงมันคือ God Dark แต่เรื่องจริงมันประมาณสองหมื่นประมาณนะสองหมื่นเราก็ไม่สามารถยืนยันคำตอบได้ว่ามันก็คือ God Dark แต่มันก็คล้ายๆ God Dark แต่ว่าเออมันก็ไม่ใช่นั่นแหละแต่ก็คือแบบโอ้ยเน็ตเป็นไรก็ไม่รู้ก็คือแบบว่าโอ้เลยเลยก็คือเน็ตกากมากทุกคนแบบ นั่งเล่นอยู่บนสองแถวคือแบบมันไม่ไหวแล้ว ก็คือที่ภาพมันกระตุกกระตุกหรือหน่วงๆอ่ะคือไม่รู้ว่าเป็นไรนะทุกคนว่า พอไปปรับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลย ก็ไม่รู้เป็นหาอะไรแต่ว่า เออเดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวโทรศัพท์ใช่ไหมอีตัวเครื่องนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราอยากรู้ว่า โอ้ยมันจะหนีไปทำไมเนี่ย ก็คืออยากจะรู้ว่า อ่า คนอื่นที่เขาใช้รุ่นนี้หรือว่าใช้โทรศัพท์แบบซีรีส์เดียวกันอะเป็นไหมหรือเจอปัญหาไหมแค่แบบว่า เอาจริงๆนะทุกคนแค่เล่นเกมเนี้ยไม่ถึงสิบนาทีอะ เครื่องแบบร้อนแบบรู้สึกร้อนได้ทันทีอะ แล้วยิ่งแบบว่าวันไหนนะเจอเกมแบบที่
โชคชะตามันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว อย่าเลือกทางผิดก็แล้วกัน
นานๆแบบว่า ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีใช่ไหมคือแบบโอ้โหบอกเลยนะทุกคนเครื่องร้อนมากแบบอื้อหือโคตรพ่อโคตรแม่ร้อนอะ แต่ ไม่แน่ใจว่ามันใช้ชิปอะไรอะเออยังไม่ได้ไปดูเลยอะแต่มันร้อนจริงทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเครื่องมันเล็กหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องที่เราใช้มันก็แบบ size mini อะเออจริงๆทุกคน แต่ ก็ ฝากดูด้วยแต่ว่ายังไม่ลงเร็วๆนี้หรอกเพราะว่า ยังตัดไม่เสร็จเลยแล้วก็ขี้เกียจตัดแล้วทุกคนก็เออเดี๋ยวจะลงวันไหนก็ค่อยไปดูเองแล้วกัน
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนด
ก็จะบอกเลยนะคุยไปคุยมานี่ก็คือผ่านไปห้านาทีแล้วทุกคนยังไม่ไปไหนเลยอะในเกม แต่ เออมันก็แรงนะทุกคนพอเวลาแบบว่ามันโดนแบบยังไงนะพอมันมีจุด mark ไว้บนหัวเยอะๆเออมันก็แรงนะทุกคนก็คือแบบอ้าวจบแล้ว เออคือจะบอกว่าตัวเนี้ยมันแรง ก็นั่นแหละมันก็แรงจริงๆนะทุกคน ก็อาจจะมีเสียงแจ้งเตือนเข้าไปในคลิปบ้างเล็กน้อยนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ก็คือมีลายเด้งช่ำจ้าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า